แจ้งเหตุปล้นรถขนเงินของบริษัท SG Security ที่ห้าง M Market พระประแดง มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด 3 ราย เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท SG Security 2 ราย และหญิง 1 ราย จากการสอบสวนเบื้องต้น พบว่าพนักงานของบริษัท SG Security หายไป 1 ราย ทางกองพิสูจน์หลักฐานกำลังเร่งเข้าตรวจสอบพื้นที่
ในความเป็นจริงชีวิตคนทุกคน มีดีมีเลวปะปนกัน อย่าไปมองชีวิตของใครเพียงด้านเดียว อย่าปักใจรีบไปตัดสินใครเพียงฝ่ายเดียวไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่างไม่มีใครเลวไปหมดทุกอย่างอย่าเพิ่งเชื่อใจอย่าเพิ่งมั่นใจ คนดีก็เคยทำผิดเหมือนกันคนเลวต้องมีที่ดีสักวันอย่าเพิ่งแน่ใจ อย่าเพิ่งปักใจ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
มันขี่แล้ววะฮะมันขี่อะไร
ทำงี้ได้ไงอ่ะ
จะจดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
นี่
ไม่กลับไปบ้านไปหลับไปนอนนะฮะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เนี่ย
ฮะ มาตรวจอะไรดึกป่านนี้ไม่กลับไปนอนอ่ะบ้านช่องไม่มีไงเนี่ยฮะ
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ
หน้าที่อะไรผมจะกลับบ้านผมเนี่ย
ดูแลแทนผมหน่อย
ครับ ขออนุญาตดูใบขับขี่ครับ
เฮ้ยก็ดูหน้ารถผมสิ
เชิญลงจากรถครับ
ผมไม่ลง บอกนายคุณนะให้ไปดูกทรถผมก่อนเลยไป
9 กก 9ขัดขืนคำสั่ง
ปล่อยไปพี่ยุทธปล่อยไป
เล่น
เพิ่งเลิกงานนะครับพ่อ
เออเป็นไงกี่รอบแล้วลูก
3 รอบเองครับ
เออวิ่งไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เออดีลูกดี
ไว้เจอกันที่บ้านนะครับ
เออลูกไปโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ไป
มึงไปเอาจากไหนมาวะ
มึงอยากได้อะไรอ่ะ ในเฟซแม่งมีหมดอ่ะ
เฮ้ยมันเท่าไหร่วะขอดูให้ดิ โอ้ยสวยว่ะ
4,000
เดี๋ยวกินข้าวได้แล้วนะลูก
ได้กี่โลแล้ววันนี้ลูก
5ครับแม่
เดี๋ยวได้ขาดใจตายขึ้นมาสักวัน เรายาพ่นติดตัวไปด้วยหรือเปล่า
เอาไปครับ
จริงๆเนี่ยไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรเลอะเทอะอย่างนี้นะแม่รู้ว่าปกติ
ผมไม่ปกติหรอกแม่
พูดอย่างนี้อีกแล้ว
จริง ก็คนมันแข็งแรงผิดปกติอะครับ
แม่เอาจานวางไว้ตรงนี้มันไปไหนอะ อะไร
อยู่นี่ไงครับแม่
เออขอบใจมากลูก เออ เรานี่ก็หน้าตาดีผิดพ่อผิดแม่จริงๆนะเนี่ย
ก็ผมเก็บแม่มาเลี้ยงอ่ะลืมแล้วเหรอครับ
เหรอ ผิด
แล้วมึงร้องเหรอ
ยัง
เฮ้ยเจ้าของเขาอยู่แถวนี้เปล่า
อย่างเงี้ยเขาเรียกจอดทิ้งยังไงแม่งก็ต้องมีคนมางัดอยู่ดี
แล้วมึงใช้ปืนเป็นแล้วเหรอ
กูดู YouTube มาเว้ย เปิดไม่ออกว่ะ
เฮ้ยอย่า
ไปเล่นที่อื่นไป
เฮ้ยไปเถอะมึงไปเถอะ
ในรถมีอะไรบ้างหลบไป ไหวมึงหลบไปไง
เฮ้ยไปเถอะมึงไปเถอะเร็วเถอะ เฮ้ย
มึงอยากยิงคนนักเหรอ มึงยิงสิ
พี่ปล่อยผมนะพี่ผมกลัวแล้วพี่ ปล่อยผมนะครับ พี่ผมขอครับพี่ พี่ปล่อยผมนะครับ ปล่อยผมนะครับ
จับเวลาแล้วนะ
19 20
ได้เต็มค่ะ
มาต่อเลยมา
วันนี้วันอะไรคะ
วันอะไรอ่ะ โอ้ โอ้
ดีขึ้น วันนี้
พ่อรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันนี้ก็วันเสาร์ไงลูก
ก็วันนี้ไงวันนี้ เนี่ยก็นี่ไง
ไปหยิบน้ำในตู้เย็นให้แม่หน่อยไปลูกไป เร็ว เย้ Happy Birthday ลูกรัก ไปเลยไปหอมคุณพ่อหน่อยคุณพ่อเป็นคนซื้อให้เลยนะ
โอ้มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ดู เอามาแล้วนั่งลูกมาทานข้าวก่อนทานข้าวก่อน มา แม่ตักไข่เจียวให้เลยนี่
ฉลองได้ไข่เจียว วันนี้ผลสอบออกไม่ใช่เหรอ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก
ผมก็ ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ตาย
หนูขอไปกินไอติมวันเกิดได้ไหมอะคะพ่อ
ได้ลูกได้แต่ต้องกินให้เร็วเลยนะเพราะว่าพ่อต้องไปทำงานนอกไปคุมรถขนเงินนะลูกนะ
พี่ก็ให้คนอื่นไปสิคะ
นายเขาระบุมาเลย
ยังไม่เลิกยาอีกเหรอ
เฮ้ย